สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะมารีวิวรุ่นนี้เลย แต่ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะนัทนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นัทจะมารีวิวตัวนี้เลยรุ่น XLT นะคะ รุ่นนี้นะคะเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาเริ่มแรกกันเลย ขออนุญาตแนะนำตัวแรกคือกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของรุ่น XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ กระจังหน้าจะเป็นรังผึ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวขอบนะคะ ขอบจะเป็นสีดำเงานะคะทำให้มันจะดูสปอร์ตมากขึ้น ดูสวยมากขึ้นกว่าตัวเก่านะคะ แล้วก็ ส่วนกระจังหน้านะคะ จะมีตัวขอบขอบจะเป็นสีโครเมียมนะคะ นี่เลย จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นไฟนะคะ ไฟหน้าของรุ่น XLT สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เราก็ติดชุดครอบให้ลูกค้าด้วย ต่อมาก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกของเรานะคะ ตรงนี้ของรุ่น XLT ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะทำเป็นสีดำเงาให้ลูกค้านะคะ ซึ่งดูสปอร์ตแล้วก็ดูดูดูสวยมากขึ้นนะคะ มาต่อมาตรงนี้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ซึ่งจะมีหมุดหลอกอยู่ตรงนี้ด้วย หมุดตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกที่ติดกับตัวซุ้มล้อนะคะ ซึ่งจะไม่ได้ติดไปกับตัวรถจริงๆนะคะ ซึ่งรถลูกค้าเราจะไม่มีการเจาะหรืออะไรเข้าไปในตัวรถลูกค้าเลย ส่วนแม็กนะคะ แม็กของเราจะเป็นแม็กขอบ สิบหก ลายดอกไม้ตรงนี้นะคะ ยางจะเป็นยางของซูแม็กนะคะ ยางตัวนี้หนึ่งเลยดอกยางจะหนาคล้ายๆของยาง บี เอฟ เลย ค่ะมาเริ่มจากด้านข้างด้วยนะคะ ก็คือด้านข้างตัวนี้ค่ะนัดติดเป็นรอยกันเล็บเป็นตัวครอบให้ลูกค้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวราวหลังคาเลยเป็นราวหลังคาดำด้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็น roll bar ด้านหลัง roll bar เป็น roll bar เหล็กนะคะ มาเดี๋ยวนัดพามาดูด้านในกันค่ะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่น XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ สำหรับรุ่น XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะหนึ่งเลย เป็นเบาะหนังจากโรงงานค่ะ สังเกตได้เลยว่าจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะ จะเดินได้ด้วยด้ายสีเทานะคะ ต่อมาเป็นพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ e-pass นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ Sync สองจุดห้า นะคะ หน้าจอขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ สำหรับรุ่น XLT ตัวนี้นะคะ ของเราเป็นหน้าจอใหม่แล้ว แล้วก็มีพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังด้วยนะคะ ต่อมาตัวล็อกรถไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ของ Ford เราจะอยู่ที่ด้านข้างนะคะ รวมถึงแผงมือตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังด้วยเช่นกันนะคะ มา ดูด้านหลังกัน ดูเบาะด้านหลังตรงนี้ นี่นะคะ ข้างในของ Ford เรานะคะสำหรับตัวสี่ประตู ข้างในค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้สบาย เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปส่งรถกันด้วย เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปส่งรถกันที่ไหน ลูกค้าจะประทับใจมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน สำหรับตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะนัดทำการติดดาบท้ายให้ลูกค้าด้วยนะ ตัวนี้ค่ะหนึ่งจะสปอร์ตจะสวยก็คือหนึ่งเลยมันดูโฉบเฉี่ยวดีเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะกันชนด้านหลังจะเป็นสีดำแล้วจะเป็นดำเงาด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เลยค่ะ ครอบไฟนะติดให้ลูกค้าครบนะคะครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายแล้วก็ ครอบรอบคันโอเคพูดง่ายๆอย่างนี้เลย ถึงจะดูเรียบถึงจะดู ไม่ได้หวือหวาไม่ได้แต่งแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าคันนี้สวยสุดๆ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้ที่นัดรีวิวไปถึงจะดูไม่เยอะนะคะ แต่จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้ให้นัดรีวิวเป็นรุ่นไหน หรือว่าชุดแต่งชุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ ติดต่อนัดได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เพจของนัดก็ได้นะคะ เป็นเพจฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ by เซลนัทและเซลบอยนะคะ หรือว่าเป็นเบอร์ที่นัดทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ